วันนี้ อาตมาเองได้ รับนิมนต์จากคุณโยมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ได้โทรตามบอกว่ามีคณะแพทย์ ก็นึกในใจว่าคณะแพทย์เนี่ยเคยไป เทศอยู่เป็นประจำ คณะญาติโยมสื่อมวลชน อาจจะทราบว่าคณะแพทย์เนี่ยวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชาเนี่ยคุณโยม ท่านคุณโยมนายแพทย์วิทูล ก็ดีท่านคณบดีก็ดีจะนิมนต์พระไปเทศอยู่ที่ศาลา สมเด็จพระพุทธชินราช เป็นประจำแล้วก็พา คณาจารย์ นักศึกษาญาติโยมเวียนเทียน ทุกปีมา3 ปีแล้วถ้าจำไม่ผิด นิมนต์อาตมาตลอด ทั้ง3 ปีเนี่ยจองล่วงหน้าจองล่วงหน้าไว้ปรากฏว่าวันสำคัญวันนี้จะไม่ได้ทำวัดแล้วก็ไม่ได้เวียนเทียนที่วัดจะไปพาญาติโยมอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์แล้วคุณโยมท่าน รองคณบดีท่านอาจารย์วิทูล ท่านก็จะไปนั่งฟังเทศน์พานักศึกษาเวียนเทียนอยู่เป็นประจำ ในวันสำคัญ คนไทยนี่ฉลาด มีงานสงกรานต์คนที่พูดถึงเรื่องสงกรานต์เอาน้ำมาสงกัน มาลดกันมาสาดกันอยู่ในขอนแก่นตอนนี้เนี่ยได้ยินเห็นศัพท์หนึ่ง ซิดแทนสาด บอกว่าซิดนะซิดสาดนี่คือ สาดอย่างนี้แต่ซิดเนี่ย ซิดอย่างนี้ซิดน้ำมนต์พระเนี่ยจะซิดน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวให้พรเสร็จเราจะซิดน้ำมนต์ซิดนะซิดซิดก็เรียกซิดน้ำมนต์ พระใช้คำว่าซิดน้ำมนต์เพราะพระจะซิดไปอย่างนี้ซิดไป ซิดน้ำมนต์ซิดแทนสาดก็เป็นภาษาอีสาน ซิดแทนสาด น้ำ มีคุณลักษณะดังต่อไปนี้หนึ่งน้ำเนี่ยมีคุณลักษณะเย็น เย็น น้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าอยู่นิ่งๆถ้าอยู่โดยทั่วไปจะเย็น ขอให้ญาติโยมเป็นคนใจเย็น พยายามใจเย็นมีอะไรให้ใจเย็น คนที่ได้รับการสอนการบอกการกล่าวบ่อยๆ เป็นการเรียนรัด จะเย็นได้ง่ายได้ฟังเทศน์บ่อยๆจะเย็นได้ง่ายคนที่ใจร้อนๆอยู่ก็จะเย็นได้ง่าย ดังนั้นให้เย็นเหมือนน้ำ น้ำมนต์นี่จะเย็น น้ำมนต์นี่จะเย็นจะอยู่ที่ไหนจะเย็นน้ำมนต์ แล้วเขาบอกว่าน้ำมนต์วัดไหนที่พระสวดมนต์เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย น้ำมนต์จะกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ยิ่งสวดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วยิ่งเย็น ลดเข้าไปเย็นเย็นจนกระทั่งว่า ถ้าในร่างกายของใครมีอะไรมาสิงสู่อยู่เนี่ย มันเย็นจนกระทั่งว่าไล่สิ่งเหล่านั้นออกอย่างเช่นไล่ปอบอย่างเงี้ย วันนี้ถ้าซิดน้ำมนต์ไปมีใครดิ้นแล้วนะแสดงว่ามีปอบ นะเย็น จะเย็นแล้วน้ำจะเย็นจนกระทั่งขลัง ขอให้ใจเย็นประการที่หนึ่งประการที่สองน้ำมีลักษณะอยู่รวมกันไปที่ไหนก็จะไหลหลอมรวมเข้าหากัน ในตอนนี้น้ำโขงแห้ง เอ๊ะน้ำโขงทำไมแห้งเขาบอกว่ามีการสร้างเขื่อน อาตมาก็ไล่ดูว่าเขื่อนมันมีที่ไหนบ้างอ๋อมันมีที่ไสยบุรีที่ลาว ด้วยแล้วมีที่นู่นที่จีนด้วยเขื่อนน้ำโขงเริ่มสร้างเราแห้งลงแห้งลง นะน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ น้ำจะอยู่รวมกัน คนก็ให้มีความสามัคคีเหมือนน้ำ สมัครสมานสามัคคีพูดจาพูดคุยกันอะไรก็ตกลงกันได้ ให้มีความสามัคคีทำอะไรร่วมกันก็จะเกิด สิ่งที่ดีๆขึ้น ให้มีความสามัคคีกัน เหมือนกับน้ำ ประการที่สามน้ำมีลักษณะที่เอาไปใส่ภาชนะอะไรก็ได้ เอาไปใส่ขวดเป็นขวด เอาไปใส่ถังเป็นถังเอาไปใส่แท้งเป็นแท้งเอาไปใส่ไหนก็ได้ เราก็เช่นเดียวกัน ไปอยู่ที่ไหนให้เข้าคนให้ได้ ให้อยู่ให้ได้แต่เป็นตัวของเราแต่ให้อยู่ให้ได้ ไปอยู่ในสมาคมไหนไปอยู่องค์กรไหนไปทำงานกับใครให้อยู่ ร่วมกันให้ได้ ดังนั้นทั้งสามประการนี้ เป็นข้อคิดจากน้ำ หนึ่งใจเย็นสองสามัคคีสามอยู่ที่ไหนก็ได้ ทั้งสามประการนี้เป็นข้อคิดในวันสงกรานต์ฝากให้ทุกๆท่านในโอกาสที่ท่านเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย บางท่านยังอ่านชื่อไม่ออกนะโยมถ้าโยมสื่อมวลชนอ่านชื่อไม่ออก นี่น่าดูเหมือนกันนะเพราะเมื่อวันก่อนนี้ไป ที่ นู่นนักศึกษาที่นี่มีวงโปงลางเขาเรียกวงโปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาวิทยาลัยได้แชมป์ประเทศไทยมา2 ครั้งแล้ว เขาเป็นวงโปงลางในมหาวิทยาลัยสงฆ์แต่เก่งพอสมควรเขาเชิญไป ที่ บึงแก่นนครเนี่ยท่านสื่อมวลชนคงไปมีโยมอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่เล่าให้ฟังเพราะเจอเป็นประจำ โยมอ่านชื่อมหาวิทยาลัยผิดวงโปงลาง โปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาวิทยาลัยมาจากมหาวิทยาลัยราชกุมาร <laughs> จริงๆมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นั้นต้องอ่านให้ดีถ้าไปอ่านบนเวทีอ่านให้ดี นะแต่ว่าโยมไม่รู้โยมก็เงียบกันแต่ นักศึกษาพระรู้ คนรู้ว่านี่อ่านชื่อเราผิดนะนี่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือว่าเขาเรียกว่ามมล.เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่เห็นพระนั่งอยู่เนี่ยพระคุณเจ้าท่านมาเรียนนี่ summer มา summer รูปที่3ถัดไปเนี่ยท่านเป็นพระนักศึกษาเรียนสาขาการ บริหารกิจการพระพุทธศาสนา เปลี่ยนมาจากสาขาการบริหารองค์การ เอาองค์การเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนา เป็นหลักสูตรปริญญาตรีท่านก็มาเรียนหนังสือกัน summer ถ้าช่วงเปิดเทอมเนี่ยจะเยอะนักศึกษาจะพันกว่า ทั้งหนุ่มสาวทั้ง นักศึกษาพระทั้งนักศึกษาทั่วไป ก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ท่านโยมหลายๆท่านเคยมา ที่นี่ แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน500กว่ารูปตอนนี้ไปไว้วัดศรีจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาที่นี่จะมาพักที่นี่แล้วมาลืนก็จะเดินธุดงค์ไปที่ พุทธมณฑล นะก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ดังนั้นในโอกาสที่ญาติโยม ทุกๆท่านที่ เดินทางมาที่มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ก็ถือว่า เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยอาตมาก็ได้ประชาสัมพันธ์โยมได้รู้จักด้วย นะมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็มี การเรียนการสอนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปีนี้เปิดปริญญาเอก รุ่นแรกบริหารการศึกษา หมดเขตรับสมัครวันที่17นี้ เป็นรุ่นแรกก็ได้อาจารย์มาจากไหนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น มาสอนมาบรรยายอยู่ที่นี่หลายๆท่าน ก็ปริญญาโท พุทธศาสตร์ใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็ปริญญาโทพุทธศาสตร์ แล้วก็ บริหารการศึกษาแล้วนอกนั้นก็ปริญญาตรี นะก็เรียนเหมือนกันต้องการให้พระสงฆ์ท่านได้มีความรู้ ต้องการให้ญาติโยมที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ต่างๆได้มาศึกษาเราเรียนกันที่นี่ดังนั้นก็ ขออนุโมทนาบรรดาญาติโยมทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทูลประเสริฐเจริญสุขรองคณบดี ฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์รวมทั้งบรรดาญาติโยมคณะสื่อมวลชนทุกท่านที่เดินทางมาจัดกิจกรรมอันสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์แห่งนี้ขออำนาจแห่งคุณภาษีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงรวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยอำนวยผลอำนวยพร ให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติประสิทธิ์พรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโลกนิราชภัยประสงค์สรรกุศลใดก็จงสมประสงค์จงทุกท่านทุกประการเทอญ